ก่อนอื่นมึงเป็นพี่หนุ่มหรือพี่สาวนะ
ต้องตามกระแสนิดนึง <laughs> topic ที่หนูจะคุยกับพี่วันนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแรงศรัทธาแรงศรัทธานี่เกิดมาจากอะไรคะพี่
แรงศรัทธา
ใช่
เกิดมาจากอะไร เป็นคำถามที่ดีนะ
ค่ะ
ถ้าเรามานั่งนึกว่าวันนี้การที่เราเป็นมนุษย์อยู่บนโลกสิ่งสำคัญที่สุดของคนส่วนใหญ่คืออะไร
ถ้าเราใช้ชีวิตอยู่บนโลกใช่ไหม
ครับ
ส่วนตัวหนูว่าเงิน
ถ้าคือเงินซึ่งกูก็เห็นตรงกับมึงว่าเงินทุกอย่างอะแม่งไปกองรวมกันอยู่ที่เงินเพราะฉะนั้นแรงศรัทธามันก็คงจะไหลไปสู่เงินหรือเปล่าไหลไปสู่เรื่องเงินหมายความว่าเราศรัทธาใครเพราะเราอาจจะหวังว่าเขาช่วยเหลือหรือว่าดลบันดาลหรือว่าใดๆก็แล้วแต่เนี่ยให้เรามีกินมีใช้ปะ
ก็เหมือนแบบว่าเป็นคำขอขอให้รวยขอให้มีเงินขอให้มีโชคมีลาภเข้ามา
ที่แน่ๆเนี่ยเราศรัทธาเพราะเราได้บางอย่าง
อ่า
ถูกไหมมันมีผลประโยชน์ของศรัทธาอยู่เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นเรื่องเงินแล้วเรากำลังศรัทธาเงินหรือเปล่าหรือเราศรัทธาหลวงพ่อหลวงพี่หลวงปู่ถ้าเราศรัทธาเฉยๆเราคงไม่หวังว่าท่านจะบันดาลอะไรให้เราได้ถูกไหม
ใช่ใช่
มึงไปขอหวยหรือว่ามึงไปเที่ยวที่หนึ่งไปไหว้พระแม่อะไรสักพระแม่หนึ่งเกิดมึงซื้อหวยรางวัลที่หนึ่งถูกที่นั่นเกิดศรัทธาไหม
ศรัทธา
ศรัทธาพระแม่หรือศรัทธาคนขายหวย
ศรัทธาพระแม่
ถูก
เพราะว่าเราได้สิ่งที่เราขอ
แล้วถ้าถามจริงๆพระแม่เกี่ยวอะไรในทางโลกที่แบบจับต้องได้
ก็ถ้าจับต้องได้ก็ไม่เกี่ยว
ก็ไม่เกี่ยวนะมันเป็นวาสนาเราไหม
ใช่
ที่พูดอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรคือคุณศรัทธาได้ด้วยใจบริสุทธิ์ได้แต่ถ้าคุณหวังบางอย่างกับศรัทธานั้นถ้าคุณไม่มีบุญวาสนา
ค่ะ
คุณก็ไม่ได้
ก็ต้องถึงจังหวะชีวิตจังหวะที่ว่า
บางคนเขาก็บอกว่าก็เป็นบุญแล้วที่ฉันได้เจอหลวงพ่อได้เจอหลวงปู่ มันก็เนี่ยเป็นตรรกะที่คิดได้ไม่รู้จบแต่ศรัทธาถ้าจะบอกว่านำหน้าเหนือสิ่งอื่นผมไม่เชื่อแต่มันสวยดีเวลาพูดแบบนั้นมันจึงเป็นที่มาว่าศรัทธาแต่ผมไม่เชื่อว่ามันนำหน้าทุกอย่าง
แสดงว่าพี่จะหมายถึงว่าความศรัทธาก็คือเราศรัทธาเพื่อเราต้องการอะไรสักอย่าง
ก็มันต้องมีผลประโยชน์อะถึงจะศรัทธา
ก็จริงส่วนตัวหนูก็เป็น
กูก็เป็นตากล้องก็เป็นใครก็เป็นถ้าไม่มีประโยชน์อะไรกับมึงเลยแล้วมึงศรัทธาเพื่อ
ก็ใช่
อย่างน้อยๆน้อยที่สุดเลยก็คือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
เรามาพูดถึง เรื่องที่ตอนนี้แบบพี่เต้ยกำลังถูกโจมตีใน โลกออนไลน์ดีกว่านะคะ
ใช้คำว่าโจมตีเลยเหรอ
หนูนิยามแบบนั้นละกันแต่อาจจะไม่ถึงขั้นโจมตี ในเรื่องที่เป็นกระแสตอนนี้ดีกว่า
ต้องนั่งกอดอกไหมแบบว่าไม่ปลอดภัยแล้วอะไรเงี้ย
จากพระ300สู่30,000ตอนเนี้ยคือหนูมองว่าหลวงปู่อ่ะมีชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำไมพระถึงเป็นกระแสแรงขนาดนั้นคะ
ก็ทุกคนก็จะอ้างถึงความศรัทธาผมต้องออกตัวนะว่าวันนี้ผมไม่ได้มาว่าใคร เราไม่ได้พูดเรื่องนี้เรื่องเดียวด้วยเราพูดโดยรวมเราจะไม่เจาะประเด็นนี้อย่างเดียวแล้วกันแต่โดยรวมคืออะไรวันนี้พระเก่าในวงการพระที่เล่นกันอยู่ทุกวันนี้ปิดตาเมฆสิทธิ์เหรียญ25ศตวรรษหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวดพี่ถามบีมว่าราคาที่มีการซื้อขายกันทุกวันนี้ใครคือผู้กำหนด
คนขาย
คนขายคื
เซียนพระ
อผู้ที่ยึดอาชีพขายพระถูกไหม
ใช่
ก็คือเซียนพระตามที่เราเข้าใจกัน
ค่ะ
แล้วการกำหนดราคา100เท่า50เท่าบีมเชื่อไหมว่ามันก็เกิดจากเซียนพระ
ใช่
ผมจะบอกว่าอย่างนี้มันไม่ผิดนะ
ค่ะ
ที่เขาประกอบอาชีพแล้วเขาก็ทำตามโอกาสที่เกิดขึ้นโอกาสมาอยู่ตรงหน้ามึงไม่คว้าไว้ก็มีคนอื่นคว้าไว้ถูกไหม
ก็คือถ้าเขาไม่ทำคนอื่นก็ทำอยู่ดี
ถูกก็มันมีโอกาสไงแต่สิ่งที่เราจะสื่อสารเนี่ยเราไม่ได้ว่าหรอกว่าเขาทำผิดหรือว่าอะไรแต่คนที่ไปรับไม้ต่อนี่ไปรับด้วยสติหรือเปล่า
ค่ะ หมายถึงคนซื้อใช่ไหม
เขาไปซื้อเนี่ยซื้อด้วยสติไหมอะ
ค่ะ
บีมองว่ามันเป็นไปได้ไหมที่ 100% ซื้อด้วยสติ
หนูมองในเรื่องของการเห็นกำไร
ก็อันนั้นก็คือศรัทธาที่บีมว่าศรัทธาเพราะว่ามีผลตอบแทน
ผลตอบแทน
ก็เลยเข้าไปปัญหาคือบางครั้งอ่ะแม่งมีคนไม่กี่กลุ่มที่เข้าไปกว้านซื้อในราคาต้นทางเพื่อจะขายราคาปลายทาง แล้วก็ผมไม่ได้พูดถึงรุ่นนี้รุ่นเดียวรุ่นอื่นก็เป็น
ก็คือมันมีทั้งในอดีต แล้วตอนปัจจุบันและในอนาคต
เราจะคุยกันเรื่องนี้เหรอ
อ่ะอันนี้หนูถามว่าเรื่องแบบเนี้ยมีมานานหรือยังคะพี่
มันก็เหมือนแบบไดโนเสาร์ตายก็มียุคหินยุคหินก็มียุคเรเนซองส์ยุคเหล็กมันก็มีของมันเป็นวงจรของมันอยู่อย่างนี้แหละอ่ะผมจะยกตัวอย่างชัดๆเห็นง่ายๆหลวงปู่หง
ค่ะ ค่ะ
ที่เพิ่งเป็นกระแสเมื่อปี2ปีที่แล้วราคาก็ขึ้นไปอย่างเงี้ย50เท่า100เท่าแล้วเราถามตัวเองไหมว่ากระแสนั้นน่ะมันเกิดจากอะไรวะ
เกิดจากคนธรรมดานี่แหละ
แล้วคนนั้นต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
หนูมองว่าก็เกิดจากการขาย คนที่ขายก่อนแล้วพอคนขายปุ๊บราคาขึ้นไอคนที่มาเล่นน่ะก็คือเป็นหนึ่งในองค์ประกอบนั้นเหมือนกันทำให้ราคาอัพขึ้นเรื่อย
ทีนี้เรามองภาพถ้าเรามองภาพสากลหน่อยพี่ให้บีมองภาพตลาดหุ้นตลาดหุ้นเนี่ยคนที่จะทำกำไรกับหุ้นเนี่ย มีอาชีพเล่นหุ้นแล้วไม่เจ๊งเขาต้องมีอะไร
ๆมีความรู้
ถูกต้องเขาต้องมีความรู้ไม่ใช่เขาต้องโฟโม่เขาต้องมีความกลัว สิ่งนี้คือความกลัวนะกลัวว่าจะไม่ได้เขาเรียกว่าถ้าภาษาหุ้นเขาเรียกโฟโม
ก็เหมือนถ้าเรียกบ้าๆก็ตกเทรนไม่ทันอย่างงี้ปะ
ก็คือกลัวตกรถแล้วก็ทุ่มสรรพกำลังทุกอย่างที่ตัวเองมีเพราะเพื่อที่จะได้ขึ้นรถคันนั้นแล้วรู้ไหมว่ารถคันนั้นแม่งมึงจะต้องไปถึงปลายสายไปถึงไหน
จะไปจบที่ตรงไหนหรือว่าจะระหว่างทางจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เลยรู้แต่ว่าเดี๋ยวขึ้นไม่ทัน
ก็เลยต้องรีบขึ้นไว้ก่อน
ก็รถแม่งพาไปไหนยังไม่รู้เลยแล้วถ้ามันพามึงไปลงเหว
แล้วก็ไม่รู้อยู่ดี
ก็เรากลัวไม่ได้ขึ้นรถนะ เพราะว่าเขาบอกว่ารถคันนี้แม่งจะพามึงไปสู่ดาวดึงส์อะไรก็แล้วแต่มึงก็เลยกลัวว่าจะไม่ได้ขึ้นรถโดยที่ไม่มีสติมองว่าเฮ้ยดาวดึงส์แม่งพาไปได้ด้วยเหรอวะรถคันนี้แม่งไปถึงเหรอวะ
ค่ะพอเรื่องแบบนี้มีมาตลอดในอนาคตหนูก็เชื่อว่ายังมีอีก
ทุกอย่างมันไม่ได้เกิดหนแรกแล้วก็ไม่ใช่หนสุดท้ายที่เรามาพูดเนี่ยก็คือเผื่อแม่งจะให้สติได้บางคนเฮ้ยผมไม่ได้บอกว่าพระราคาขึ้นไม่ดีนะเว้ยผมก็ขายพระ
ค่ะ
ถ้าคนทุกคนแม่งมีสติแล้วผมไม่ได้รับผลกระทบผมก็ได้รับผลกระทบแต่เรามองภาพรวมอ่ะบีมภาพรวมคนได้กับคนเสียใครมากกว่ากันเราคิดถึงจำนวนครัวเรือนก็พอ
เสียประโยชน์มากกว่า
เสียประโยชน์มากกว่าผมมาพูดกับคนเหล่านั้น
อันนี้คือสิ่งที่พี่อยากเตือนใช่ไหม
ก็เรียกว่าเป็นการให้สติมากกว่าเพราะว่าเรื่องนี้ อย่างที่ผมบอกด้วยประสบการณ์ 20 ปีที่อยู่ในวงการเนี่ยมันเห็นมาตลอดแล้วผมก็ไม่ได้มาตั้งตัวเป็นศัตรูกับใครผมไม่ได้พูดถึงรุ่นนี้รุ่นเดียวมันก็จะมีอีกแล้วก็ไม่ได้พูดถึงหลวงปู่องค์นี้องค์เดียวซึ่งผมก็เคารพบูชายกย่องท่านอยู่แล้ว ผมไม่ได้มาพูดว่าใครไม่ดีใครดีแต่พี่ยกตัวอย่างวันนี้บีมมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเป็นเงินที่ต้องใช้จ่ายในครอบครัวแต่ด้วยความกลัวตกรถกลัวตกรถนี่คือกลัวไม่ได้กำไรนะเพราะว่ามันไปจบตรงนั้นอยู่แล้วถูกไหม
ใช่
วันหนึ่งแม่งมีกระแส มึงต้องกระโดดเข้าไปเล่นเอาเงินที่มึงต้องใช้ในครอบครัวไปใช้ในกรณีหนึ่งนะอย่างอื่นเยอะแยะมากมายบางคนเอาเงินบริษัทบางคนเอาเงินเจ้านายเพราะคิดว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้คืนเงินเหล่านี้เมื่อมันไม่ return กลับมามันเกิดอะไรขึ้นวันหนึ่งลูกมึงป่วยมึงไปซื้อมาเนี่ยบิลหนึ่งคูณ10ก็พอคูณ10ไปไล่ซื้อมาเนี่ยหมดเงินไป 30,000 นะเอาเบาๆเอาแบบคนทั่วๆไป หมดไป 30,000 แต่ 30,000 นั้นน่ะคือเงินที่มึงต้องใช้จ่ายในครอบครัวแล้วเกิด 30,000 นั้นน่ะ2วันให้หลังเหลือ 10,000 เดียว
ก็ขาดทุนแล้วก็ถ้า
ขาดทุนแล้วมีคนซื้อไหมก่อนอ่ะมึงซื้อมา10ใบเนี่ยมึงต้องขายใบละพัน
เพื่อที่จะได้ทุนคืน
10,000 มีคนซื้อมึงทีเดียวไหม 10,000
ไม่มี
ถึงบอกว่าคุณไม่ได้ยึดอาชีพนี้นี่มันไม่ใช่สิ่งที่คุณถนัดและถ้าลูกต้องหาหมอ
แล้วก็ไม่มีตังค์ไปจ่ายค่ารักษาถ้าเกิดว่าตอนนั้นเรากำลังถึงช่วงที่ว่าซื้อมาเรายังขายไม่ได้หรือว่ายังแบบจมทุนอยู่
ใช่
จริงๆถ้าสมมติเราซื้อมาใบละ3,000ใช่ไหมซื้อมา10ใบ30,000แล้วถ้าเกิดว่า จังหวะที่เราต้องใช้เงินอะ
คุณก็ต้องขายกับเซียน
ซึ่งราคาที่เรา
เซียนเขาบอกเขาขายออก1,000ตอนนี้เขาซื้อ500ทำไง
ก็คือต้นทุนเราก็จะขาดทุนไปอีก
ก็
ก็ต้องยอม
30,000 เหลือ 5,000แล้วตอนนี้
ก็ต้องยอมจ่ายปะเพราะว่าไงก็ต้อง
ก็มึงก็ต้องใช้เงินนั้นนะ
ยอมขายไป
แต่ในกรณีที่คุณเหลืออันนี้อีกเรื่องนะ
ค่ะ
ในกรณีที่คุณบอกคุณไม่เดือดร้อนมึงยุ่งอะไรกู กูไม่เดือดร้อน
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องฟังกู แต่คนเดือดร้อนจงฟังแค่นั้นเอง
ที่พี่โพสต์ว่าอะไรนะ
เข้าเรื่องนี้เข้าเรื่องนี้แล้ว
เรื่อง ส่วนตัวผมก็ศรัทธาหลวงปู่นะแต่พระบิน500อยากได้ต้องจ่าย30,000หลวงปู่ท่านคงไม่ทราบเรื่องนี้คือแบบว่าหลายคนนะอ่านโพสต์นี้เราไม่เข้าใจในสิ่งที่พี่สื่อออกมาจากโพสต์เนี้ยค่ะจริงๆแล้วพี่ต้องการจะสื่ออะไรจากโพสต์นี้ค่ะถ้าหนูมองหนูไม่รู้จักพี่หนูก็เอ้ยทำไมโพสต์แบบนี้อ่ะ
เหมือนกับจับจ้วงหลวงปู่
ใช่ทำให้แบบ
และคำแรกที่กูจั่วคืออะไร
ส่วนตัวผมแต่พี่เป็นคนสาธารณะไงอันนี้คือเพจ
ผมก็ศรัทธาหลวงปู่
ค่ะอ่ะแล้วส่วนตัวที่พี่โพสต์แบบหมายความว่าไง
คือกูต้องการให้มันอยู่ใน 3-4 บรรทัดกูก็โพสต์สั้นๆแต่สิ่งที่พูดถึงหลวงปู่เนี่ยก็คือไม่ว่าครั้งเนี้ยมันจะเกิดผลประโยชน์หรือมีคนเสียหายร้อยล้านพันล้านหลวงปู่หรือวัดหลวงปู่ก็ได้เท่าเดิมหลวงปู่ท่านไม่ทราบอยู่แล้วเพราะท่านก็ได้จำนวนหนึ่งที่คนไปทำบุญแล้วก็ท่านก็ไปต่อยอดบุญต่อให้คนที่ไปถวายแต่ประโยชน์เนี่ยแม่งเกิดกับคนจึงนึงซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะเว้ยเพราะว่าผมก็ยึดอาชีพนี้แต่ผมจะบอกว่าคนที่รับต่อเนี่ยถ้าพระเนี่ยบีมมันยังไม่เป็นองค์เลย
ก็คือเป็นลมเปล่าๆหายไม่มี
มันเป็นกระดาษนะตอนนี้เขาซื้อขายกันอยู่มันเป็นกระดาษพอมันเป็นกระดาษความเสี่ยงมันมีอะไรบ้างอะหลายๆครั้งที่เราเห็นว่าไม่ใช่หลายครั้งแม่งแทบทุกครั้งเลยซื้อขายตอนเป็นกระดาษเนี่ยมันได้ราคากว่าซื้อขายตอนพระเป็นองค์แล้ว
ของจริง เอาเหมือนแบบว่าเขาก็จองกันไปหมดแล้วพอพระออกมาก็ไม่ได้ราคาก็ไม่ได้พุ่งเหมือนกับใบจองเพราะว่าคนที่อยากได้คือเขามีหมดแล้ว
นั่นเป็นเหตุผลว่าหลายๆวัดตอนนี้ไม่นิยมทำพระแล้วขายใบจองทำเสร็จวางขายมาทำบุญ
จบ
ก็จบมาเอาเงินมาได้ของไป
อย่างนี้แสดงว่าการโกงในรูปแบบหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือแบบบิดลม
ถูกมันโดนบิดได้ทั้งเซียนก็โดนบิดคนซื้อก็โดนบิด
เซียนคือคนที่ขายใช่ไหม
คนขายก็โดนบิดคนขายเนี่ยมันก็ต้องซื้อมาถูกไหม
ใช่
มันมีกรณีที่ว่าคนขายก็ต้องซื้อมาวันเนี้ยเราซื้อราคา10ตอนพระออกเนี่ยราคา30ไอ้คนได้พระมา8 9หรือ5 6เนี่ยต้องไปเอาของไปให้เขาในราคา10ในขณะที่ตอนเนี้ยกูขาย30แม่งบิดเฉยเลยถ้าดีหน่อยก็คืนตังบอกยอดไม่มีนู่นนี่นั่นโดนยอดลมอ้างนู่นอ้างนี่แล้วก็เก็บไว้ขาย30เอง อ่ะเขาเรียกบิดไง
บิดเลย
บิดในที่นี้ไม่ใช่มอไซค์นะ
<laughs> โดนบิดแบบหายไปเลย
บิดเฉยแล้วก็โอนตังคืนให้ บอกผมไม่ได้มา
ถ้าเจอคนดีที่โอนตังคืนให้ก็ดีหน่อย
แต่คุณอย่าลืมว่าคุณซื้อมาคุณก็ขายคนอื่นไปแล้วครับ อ้าว คุณซื้อมาเก็บไว้เฉยๆเหรอคุณได้ยอดมาเนี่ยได้ยอดมา10ไม่ต้องถึง30หรอกในวันที่20คุณก็ขายแล้วอ่ะคุณก็โพสต์ขายใบจองที่คุณได้จากคนที่คุณซื้อมา10โพสต์ขายผมมีในราคา20 10ใบ20ใบอะไรก็ว่าไปก็มีคนโอนเงินมาให้คุณแล้วแล้วคุณเอาอะไรให้เขาอ่ะแล้วคุณคืนเงินเขาคุณเสียเครดิตไหม
เสีย
เขามองคุณว่าเหมือนคุณก็ทำเหมือนคนแรกอ่ะ
ต่อต่อกันไป
ทีนี้ไม่ต้องถามเลยป้องกันยังไงซื้อขายองค์จริงครับแต่มันไม่ทันบีมทุกวันนี้มันไม่ทัน เพราะพระออกทุกวันอย่างน้อยๆอาทิตย์หนึ่งครั้งสองครั้งเงี้ยมันจึงต้องขายใบจองแต่พอมันต้องขายใบจองคำแนะนำก็คือวนกลับมาที่เหมือนการเล่นพระเก่าคุณต้องซื้อคนที่คุณไว้ใจได้
เชื่อถือได้ไว้ใจได้100%
อย่างเพื่อนผมเงี้ยเอ่ยชื่อนิดนึงแล้วกันเจ๊ออฟพี่วัด
ค่ะ
โออย่างเงี้ย
ค่ะ
คือเขาไว้ใจได้ถึงเขาโดนบิดเขาก็จะหาให้มึง
ก็คือต้องรับผิดชอบไม่ว่าเขาจะโดนบิด
ถึงเขาโดนบิดไปเขาโดนยอดลมเขาก็ต้องหามาให้มึงจนได้เพราะเขารับผิดชอบไหวแต่ คนเราเนี่ยเมื่อมันขาดสติเนี่ยด้วยความกลัวที่วันนี้จะไม่ได้มันไม่ได้ศึกษาเริ่มจากอันดับแรกเลยไม่ได้ศึกษาคนไม่ได้ศึกษาหลวงพ่อว่าเฮ้ยหลวงพ่อรุ่นนี้ไม่ทันอ๋อเดี๋ยวเดือนหน้าท่านก็ออกอีกรุ่นหนึ่งเราปักธงรอเลยก็ได้เดี๋ยวเดือนหน้ากูอยากได้กูต้องเอาให้ได้
ค่ะ
รุ่นนี้ไม่ทันไม่เป็นไรหรือเอ้ย เดี๋ยวรับพระสิงหา
ค่ะ
เดี๋ยวกูรอสิงหากูค่อยซื้อก็ได้เพราะมันกลัวไม่ทัน
การโกงเนี้ยมันมีตอนนี้หนูจะเล่าให้ฟังว่าแบบตัวเองโดนมากับตัวเลยแบบการโกงคล้ายๆแบบนี้เลย <laughs> เราไปดูอุทาหรณ์แล้วกันนะคะทุกคนก็คือแบบว่าหนูรู้จักอินฟลูเอนเซอร์คนนึงเคยทำงานร่วมกันอย่างนี้แล้วเราก็ไว้ใจเขาเขาก็โพสต์แบบว่ากล่องสุ่มอะไรอย่างนี้แต่หนูรีบอะหนูไม่อ่านหนูก็กลัวหมดใช่ปะหนูก็เลยแบบว่าเข้าไปอ่านในคอมเมนต์แล้วมันก็จะมีแบบเพจปลอมมาเม้นต์นะว่าแบบกดลิงก์นี้สั่งซื้อได้เลยนะก็กดลิงก์เข้าไปก็จะเป็นแบบว่า Line แอด
แล้วก็ไปจ่ายตังค์ให้เขา
ใช่รอบแรกตอนแรก399กล่องสุ่มหนึ่งกล่องก็จ่ายไปเขาก็พิมพ์มาว่าแบบเนี่ยมันมีสิทธิ์พิเศษสำหรับ VIP นะ10คนเท่านั้นตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่คนแล้วนะเนี่ยต้องรีบแล้วแต่ตอนนั้นราคาประมาณแบบเกือบ7,000อะแล้วเขาบอกว่าเคมาว่าเอ้ยในทุกกล่องสุ่มมันจะมีแบบว่า iPhone ให้มีนู่นมีนี่ให้อย่างเงี้ยแล้วเขาก็เคมาว่าเนี่ยเหลืออีกไม่เยอะแล้วนะคะไม่กี่คนที่จะได้อันนี้ไป
ตอนนี้เริ่มเอะใจยัง
ไม่เอะใจตอนนั้นแบบตอนนั้นหัวโล่งมาก
ก็โอนอีก
โอนอีกโอนอีกไปเกือบ7,000นะหนูก็แบบว่าเหมือนเอะใจอะโอนปุ๊บโอนก่อนนะโอนเสร็จปุ๊บเอะใจแล้วก็เข้าไปดูในเพจแล้วเขาก็พิมพ์มาว่าต้องสั่งซื้อผ่านนี้เท่านั้นนะอย่างอื่น
อันนี้คือเข้าเพจจริง
มิจฉาชีพ เพจจริงแล้วหนูก็แบบทำไมไม่อ่านก่อนวะความรีบไงพี่ความอยากได้ที่แบบว่าเหลือไม่กี่คนแล้วอะ
สิ่งนี้เขาเรียกว่าโฟโม
ใช่เราไม่ศึกษาอะไรให้มันดีให้มันแน่นอนก่อนที่เราจะเสียตังค์สุดท้ายแล้วเราโทษใครได้โอเคมันโกงมันผิดจริงแต่สุดท้ายแล้วเป็นตัวเราที่ ก็โอนเองอะมือเรายังนั่งโอนอยู่เลยหลังจากนั้นตัวสั่นเลยแบบเกือบหมื่น
ขอสอตอ
<laughs> ขาดสติสุดๆก็ประมาณนี้ที่แบบเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนฟัง
ก็เรียกว่า เวลามนุษย์อ่ะใช้ชีวิตโดยที่ อารมณ์อยู่นำหน้าเราอ่ะ
ค่ะ
มันนำพาไปสู่ความเสียหายด้านใดด้านหนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าทุกคนแม่งต้องนั่งสมาธิสวดมนต์หรือว่าอะไรเพียงแต่ว่าเมื่อเราเกิดอารมณ์ใดก็แล้วแต่ถ้าคุณรู้ทันตัวเองอะว่าตอนนี้โอ้ยกูกลัวมากกลัวไม่ได้หรือว่ากูอยากได้มากลองถอยออกมาสักก้าวนี้ว่าแล้วถามตัวเองไอ้ตัวเองที่อยู่ตรงนั้นนะ ว่ามันไม่มีให้มึงแล้วหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ลองยิงคำถามใส่ตัวเองหน่อยดิ
หรือไม่ก็อยากได้ขนาดนั้นจริงๆหรอหรือแค่แบบ
คือได้มาแล้วเอาไปทำส้นตีนอะไรเนี่ย หรือในกรณีบีมไม่มีจริงเหรอวะ iPhone ราคานี้
ใช่
ถ้ามึงถามตัวเองก่อน
ไลฟ์14ด้วยนะประเด็น Pro Max
มันมีเหรอวะราคานี้มีใครขายราคานี้มั่งถ้ามึงเคลียร์ฟรีต่ออีกหน่อยมึงอาจจะได้รู้ความจริงว่าอ๋อมันไม่มีมันหลอก
ใช่แล้วหนูก็แบบทำอะไรลงไปเนี่ยนั่งตัวสั่นงิกเลยตอนนั้นแล้วซึ่งแบบเรารู้แล้วใช่ป่ะแล้วเราก็ไปบอกเขาว่าพี่คะหนูไม่เอาแล้วของเงินคืน
แล้วไงต่อ
<laughs> คุณต้องโอนเพิ่มอีกนะคะถ้าจะโอนถึงจะให้เงินคืนได้
<laughs>
แล้วหนูแบบมึงจะโกงกูอีกเหรอ แล้วก็เสียไปเปล่าๆแล้วก็เลยไปแจ้งความแต่ว่าการแจ้งความเนี้ยการโกงออนไลน์อ่ะมันเป็นการแจ้งความที่แบบว่าสืบยากอาจจะด้วยหนูไม่มีตัวตนหรือว่าไม่มีเงินที่จะไปแจ้งความขนาดนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันสืบสารต่อยากแล้วเขาไม่ค่อยดำเนินเรื่องให้หนูมองว่าการโกงที่พี่พูดถึงหรือว่าการโกงในโลกออนไลน์ต่างๆที่แบบมันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มีแค่หนึ่งอย่างมันมีเป็นร้อยเป็นล้านอย่าง
มันโกงได้ทุกอย่าง
ใช่
กะหุ้นที่มันไม่มีสินค้ามันยังโกงมึงได้เลย
ทุกคนมันก็ต้องแบบตั้งสติให้ดีศึกษาของจริงให้ดีก่อน
ถูกอันนี้คือหลักใหญ่ใจความที่เรามาคุยกันวันนี้เลย
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อเรามีสติแล้วรู้จักที่เราถามตัวเองบ้างแค่เสียเวลาไม่กี่วิ
ใช่
ทันไม่ทันมันก็คงไม่ได้ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาแค่นี้หรอก
ใช่
แต่บางครั้งเนี่ยเราใช้อารมณ์นำหน้าเราอยู่ตลอดเรื่องนี้มันยังไม่เกิดคือพระยังไม่ออกเรื่องที่พี่โพสต์นะ
ค่ะ
รุ่นอื่นไม่รู้รุ่นที่พี่โพสต์เนี่ยแล้วพี่ก็ไม่ได้ว่าเขาทำผิดหรือว่าทำถูกเพียงแต่ว่าเรายังไม่เห็นยอดความเสียหายที่แท้จริง
หมายถึงการโกงที่จะเกิดขึ้นตอนพระออกใช่ไหม
แต่มีคนเขาพูดไว้แล้วว่าเขาทำนายว่า100 ล้านต้องมี2 วันให้หลังเขาบอกเขายอมรับอย่างลูกผู้ชายเลยเขาขอถอนคำพูดมันไม่ใช่100 ล้านมันน่าจะพันล้านเงินที่มันออกไปนอกระบบสมมติออกไปมิจฉาชีพออกไปพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรพวกนี้มันทำให้เราสูญเสียเสถียรภาพของวงการขนาดไหนอย่างน้อยๆคนแม่งกลัวแต่กลัวก็แป๊บเดียวแม่งก็ลืมอีกแล้ว
แล้วก็เป็นใหม่เกิดขึ้นใหม่
คือเราต้องรู้จักการถามตัวเองเนี่ยก็คือการให้สติที่ดีที่สุดถ้าเราทำอะไรเราไม่เคยถามตัวเองเลยไม่เคยสงสัยตัวเองเลยนึกทำอะไรทำอยากทำอะไรทำมันก็เป็นการขาดสติโดยปริยาย
ก็คือเอาเวลาที่ลนลานที่แบบอยากจะทำอยากทำอยากจะได้อะมานั่งคิดกันว่าจริงไหมได้จริงไหมได้ถูกที่ไหม
เอาแค่เนี้ยถ้ามึงบอกว่าเฮ้ยหลวงปู่ท่านก็ยังอยู่นี่ว่าไม่เหมือน หลวงปู่ทิม ที่แบบ วันนี้ปลุกท่านมาปลุกเสกรุ่นใหม่ไม่ได้แล้วอันนี้ไม่ทันเดี๋ยวอันหน้าได้ไหมอะ
ใช่
ถามตัวเองแค่นี้เอง
เพราะว่าเราศรัทธาไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน
ถ้าเราตอบตัวเองได้ว่าไม่ได้ ต้องรุ่นนี้
แล้วในเรื่องของระบบใบจองเนี่ยพี่เขาทำงานกันยังไงเหรอคะ
ระบบใบจองมันจะเป็นเล่มอย่างเงี้ยเป็นเล่มหนึ่งคนจองก็ได้หนึ่งใบเมื่อสมมติวันนี้จองก็เขียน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 เต็มเล่มแจก1 2 3 4 5ทุกคนที่จองที่จ่ายเงินกับศูนย์จองได้ใบจองนี้รอเอาใบจองเนี้ยมารับพระหลังปลุกเสกสมมติกำหนดปลุกเสกรุ่นนี้4 กรกฎาคมเรารู้เราตามรุ่นนี้อยู่เรารู้แล้วเสก4 กรกฎาคมวันที่5วันที่6เนี่ยเราอาจจะไปรับที่ศูนย์จองไปรับที่วัดหรือว่าส่งไปรษณีย์ยื่นหมูยื่นแมวนัดรับใดๆก็แล้วแต่เนี่ยคือระบบใบจองแต่การที่มันจะโกงได้เนี่ยหนึ่งเขาถ่ายรูปใบจองเอาในออนไลน์ก่อนเขาถ่ายรูปใบจองโพสต์ลงไป ในโซเชียลพอโพสต์ปุ๊บทุกคนก๊อปรูปนั้นได้ไหม
ก็ได้
ก๊อปได้และเอาไปขายเป็นของตัวเองได้ไหม
ได้
ได้
ได้เหมือนกัน
มีลายน้ำมีอะไรก็แล้วแต่แต่มันปลอมเพจมึงอะมันปลอมเพจศูนย์จองมันปลอมเฟซศูนย์จองเหมือนทุกวันนี้เฟซพี่อะเฟซปลอมดังกว่าเฟซกูอีกมันก็แค่ก๊อปรูปแล้วก็ไปโพสต์มันก็คือตัวมึงลายน้ำมันก็คือชื่อมึงแล้วโพสต์ที่มันโพสต์มันก็คือตัวมึงคนที่ขาดสติไม่ได้ดูให้แน่นอนก็ทำไง K-Bank ไง
แค่แบงก์อะ
ถ้าต่อให้ไม่ใช่มิจฉาชีพ ต่อให้เขามีใบจองจริงอ่ะแต่คนที่ซื้ออ่ะมันก็ไม่ได้ใบจองใช่ไหมเพราะเราไอคนที่มีชื่อตรงใบจองมันจะ
มันก็อาจจะส่งไปรษณีย์ไปให้ หรือถ้าระบบเชื่อใจเนี่ยมันก็อาจจะรอให้คนที่ซื้อก่อนเราไปรับแล้วส่งมาให้
นี่แสดงว่าคนที่ถือใบเสร็จเนี่ยมันก็เอาไปขายกี่คนก็ได้เดี๋ยวเพราะมันเป็นแค่ใบอ่ะมันถ่ายรูปส่งไปส่งไปส่งไปอย่างเงี้ย
ก็ใช่อ่ะสมมติวันนี้เราเป็นศูนย์จองที่ร้อนเงินเราไม่สนแล้วว่าอะไรผิดอะไรถูกเรามีใบจองอยู่เล่มหนึ่งแต่เรามียอดอยู่เท่า ฝอยทอง <laughs> เรามียอดอยู่นิดนึงแต่เรามีใบจองหนึ่งเล่มในกรณีที่มึงไม่ได้ศึกษาว่าศูนย์จองนี้แม่งเชื่อถือได้ไหมศูนย์จองมันมีใบจองจริงมึงจองเท่าไหร่มันก็เขียนให้มึงได้โอ้ยพี่ผมมียอดโพสต์ Facebook ขอเช็คเครดิตตัวเองนู่นนี่นั่นทุกคนกดไลค์ทุกคน cheer up แต่ปรากฏว่าถึงเวลามันมียอดแค่นิดเดียวไม่สามารถให้ทุกคนได้ทั่วถึงเนี่ย
ก็คือแบบว่าเราขายใบจองนี่แหละใบจองได้100ใบแต่พระที่ออกมามีอยู่10องค์ไง
ก็เรามีเท่าหอยมดแต่เราขายไปแมมมอสเลย
มันเริ่มเลย
<laughs> มันโกงกันได้สารพัด
ค่ะ
อย่าหาว่าชี้ช่องทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วทั้งนั้นครับ
ก็ฟังเป็น
ผมถึงมาพูด
อุทาหรณ์แล้วกัน
ทุกอย่างมีแล้วจริงๆไม่ใช่กูมาปั้นแล้วก็มาชี้ช่องให้มิจฉาชีพทุกอย่างมีอยู่มีคนโดนทุกอย่างมันมีแล้วทั้งนั้นใครที่ยังไม่โดนยินดีด้วยดีใจด้วยใครที่โดนแล้วก็จะรู้ว่าผมพูดถึงอะไร
ก็ recap นิดนึงละกันเวลาใครจะซื้อขายอะไรหรือว่าทำธุรกิจลงทุนอะไรก็อยากให้มีสติมีความรู้ในการทำสิ่งนั้นๆเพื่อที่ว่าถ้าเราพลาดเราก็พลาดอย่างที่เรารู้แต่ถ้าเราพลาดอย่างที่เราไม่รู้อันนั้นคือแบบรู้สึกว่าเรารับไม่ได้
เสียเวลาศึกษาก่อนหรือว่าเสียเงินเพื่อการศึกษาเหมือนลงหน่วยกิตอ่ะเหมือนเซียนพระที่บอกก่อนที่จะซื้อพระเองได้มันก็ต้องโดนเก๊มาก่อนถ้าคุณพร้อมที่จะจ่ายเงินพวกนั้นเพื่อการเรียนรู้ก็โอเคมันเงินของคุณแต่ถ้าคุณคิดว่าปลอดภัยไว้ก่อนคุณฟังแล้วคุณไปหาไอเดียอ๋อคุณรู้นี่ว่าจะต้องศึกษาอะไรบ้างศึกษาแผลไหนอะไรยังไงคุณรู้หมดแล้วนี่คุณก็ไปศึกษาก่อน เสียเวลาไม่นานมันไม่ต้องเซียนถึงขนาดว่าดูพระเป็นแล้วก็ออกไปเดินซื้อตามสะพานลอยอย่างนี้การเล่นพระใหม่มันไม่ได้ขนาดนั้น
ค่ะ
เข้าใจป่ะเสียเวลาไม่นาน
ใช่เสียเวลาไม่นาน โหพี่เดี๋ยววันนี้เราไปก่อนดีกว่า
ทำไมรีบไปไหนอ่ะ
เราลาผู้ชมไปก่อนดีกว่า ปวดเยี่ยวเลยพี่
มึงไม่ได้ปวดจริงหรอกกูรู้
จริงนี่โห
อ้าวแต่เราต้องขึ้นไปชั้น3นะ
ทำไมต้องชั้นสามอ่ะ
อันนี้เสีย
เอ้ามาลูกไปเร็วบ๊ายบาย